เดี๋ยวเลยเพิ่ม <laughs> ใจเย็น
น้องอันนั้นปลาดุกทอดอะ
ปลาดุกทอดครับ
เอากบหนึ่งถุง
เอากบครับ
แล้วก็ปลาดุกทอดหนึ่งถุง
ปลาดุกทอดครับ
นี่หมูส้มใบเหลียงอ่ะ
ครับผมไอใบ
ใบอะไร ใบเหลียง
ใบชะมวงครับ
ใบชะมวงอ่ะ
แกงไอ้ไตปลาหนึ่งถุง
ไตปลาครับ อันนี้ต้มส้มปลากระบอก
อ๋อต้มส้มปลา
ปลากระบอก นี่โอ้โห
แล้วปลานี่ขายตัวยังไง
อันนี้ชิ้นละ80 บาท
อ่า
เป็นปลาจาระเม็ด
อ๋อ เอาปลาชิ้นหนึ่ง
ครับ
ปลาเอาส่วนหาง
เอา
พอแล้วหลายอย่างแล้ว กี่อย่างแล้วน่ะ พอแล้วนะ
ห้าอย่างเออถุงละเท่าไหร่ลูก50เหรอ
มี50กับ60
อ๋อ50กับ60น่าเอาชิ้นนะลูก ขอน้ำราดด้วย นั่นนะปลาแกงส้มแกงส้มปลาแกงส้มไหนไม่ได้
เอาไปเลยปะ นู่นไง
เอานี่เหรอ
เออนู่นแกงส้มนู่นน่ะ
ค่ะ อ่า
แกงส้ม สั่งได้ครับ
ทุเรียนทุเรียน น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะทุเรียนน่ากินมาก เป็นทุเรียนฝางนะคะนี่เป็นทุเรียนฝางณัฐการนะคะ ค่ะ ค่อยมาอุดหนุนดิ ทุกทีไปกินนู่นท่าอะไรนะที่แอร์พอร์ตอะ ไปกินแอร์พอร์ต แถมเนื้อเยอะๆ <laughs> กินทุเรียนตรงนี้ไปก่อนนะพ่อ <laughs> แล้วเดี๋ยวค่อยมาอุดหนุน น้ำมันทุเรียนนะคะอร่อยอร่อย